เอามีดก่อนเดี๋ยวหมอหามีดก่อน
สต็อกคอละ
เฮ้ยน้องข้างล่างเฮ้ยเหี้ยอุ้ย พี่เทว่าน้องชาย
โคตรเท่เลย
พี่เทว่าน้องหน้ามาถ่ายมาได้ทำไมปะ
ได้ไหม
ใครยิงอะไรใจเย็นนะ
ตรงเนี้ย
น้ำเต้นน้ำเต้น
เฮ้ยไข่นี่ว่ะ
ไข่ไม่คล่องไว้เหี้ย
One op 4 remaining.
มาเอา
ห้องอันนี้สุดท้าย
ตรงไหนห้องไหน
ห้องมักสาม
ไปรวดเร็วเลยจบแบบเร็ว
ๆเฮ้ยมองหน้ากันสักพักด้วย
ถ้ามันยิงทำไมมันยังยิงแอร์เจ็บวะ
ผมมอง
สกายสกายเอ้า สกายสกายสกาย
พี่หาดูกล้องก็ได้พี่
พูดอะไร หน้าต่างค็อกเทลหัวนะหน้าต่างค็อกเทลหัวเนาะ
ไอ้โหดโหดโหด
ตายยังพี่
เดี๋ยวกูก็ว่าอยู่
เดี๋ยวช่วยโม่เดี๋ยวช่วยโม่
มาแล้วลงมาแล้ว
กำลังจะเข้าไอ้นี่เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว สวย
โอ้ยที่ผมไม่ผ่านแล้วนะที่มันรู้สึก
เฮ้ยเดี๋ยว
Located the diffuser.
เหี้ยละ
อะไรตรงนั้น
โอเคกูเลยกูเลย
Op 4 last to go.
เอ้ยเอ้ย
ได้ได้ได้
นี่ฟอลโล่ยิงขึ้นไปยิงขึ้นไปยิงตรงพี่หน่อย
เฮ้ยกูโดนแฟดแล้วเร็ว
คาโก้ลงคาโก้ลงน็อกน็อกน็อก
สวย
เย็ดเด้อ
อุ้ยโต๊ะเกมเต็มเลย โม่แฟงแฟงอักติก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 
อุ้ยไอ้เหี้ยเจ็บ
ทำยังไงไทย
ไอ้เหี้ย
ดอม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 
Op 4 neutralized.
เจอสไปเดอร์แมน สวยมากยิงตรง